เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงได้จัดโครงการอบรมประกันคุณภาพแก่นักศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องศักดิ์ผาสุกนิรันดร์ อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ระบบและกลไกในการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีคุณราเชษฐ์บรรดาศักดิ์ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้างานธุรการกองกิจการนักศึกษากล่าวรายงาน ว่าที่พันตรีดรโยธินไพรพนานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองกิจการนักศึกษา เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ พร้อมทั้งบันทึกภาพร่วมกัน จากนั้นมีการบรรยายในหัวข้อ ความสำคัญของระบบและกลไกในการประกันคุณภาพการศึกษา กับการจัดกิจกรรมของนักศึกษา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิตราพรบุญถนอม ผู้อำนวยการสำนักประกันคุณภาพการศึกษา เป็นวิทยากรบรรยาย พร้อมเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้สอบถามประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพการศึกษา มีนักศึกษาให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบ คน และยังสามารถติดตามรับชมได้ทาง YouTube ช่อง อาร์ ยู Channel อีกด้วย